วันนี้มาวัดเฉลิมพระเกียรตินะคะ วัดนี้อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะ ไม่ได้มานานมากๆแล้วค่ะ เงียบสงบเนาะ วัดใหญ่ด้วย จะพาคีตมาให้อาหารปลาเนาะ แต่ว่าก็ มา ไหว้พระกันก่อนนะคะ เราเข้าไปไหว้พระกันมาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไป ท่าน้ำกันค่ะ ไปให้อาหารปลาคีตรออยู่แล้วเนาะ
แผงมันน่ะเกือบจะหมดแล้วน่ะ ขายหวย
วัดเฉลิมพระเกียรติก็น้ำท่วมเหมือนกันนะคะ ช่วงเมื่อเดือนตุลาที่ผ่านมาเนาะ มีร้านขายอาหาร ขายอาหารปลาด้วย อ้าวแล้วคิดอยู่ตรงไหนไม่รู้ อุ้ยมีเรือเหมือนเรือนำเที่ยวเลย วิ่งไวมาก ย้อยอ้าวคิดไปไหนแล้ว อ้าวอยู่นี่เองเหรอหาไม่เจอมีเรือนำเที่ยวเหรอ
วันนี้ให้ผมด้วย ก่อนพ่อทำงานอยู่ข้างหน้า
เราลงมาจากถนน สะพานตากสินแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะ เพื่อจะไปโรงแรมแชงกรีล่าจ้า เลี้ยวซ้าย
ทางโดนเหรอ
ใช่ เลี้ยวซ้ายใต้ทางด่วน
ไม่ขึ้นลูกไม่ขึ้น
เห็นแล้วก็คิดถึงสมัยเด็กๆ ใช้เส้นนี้ทุกวัน
ทางโดนนี้ไปไหน
กลับบ้าน
งงไปเลยเด้อ <laughs> ไม่เคยเข้าตรงนี้เลยอะ ปกติก็เดินไง
ไม่ใช่ที่ทางโดนจับบาท
เดี๋ยวดูซิว่าจะต้องไปเข้าตรงไหนกัน
ทางโดนนี้ไปบ้านชีตัดได้ไหม ถ้าทางโดนนี้ไปบ้านชีตัดได้ไหม
ก็ใช่ลูกทางขึ้น
รีวิวทางไปโรงแรมแชงกรีล่าอ๋อเนี่ยโรงพยาบาลเลิศสินเลี้ยวซ้าย
ถ้าเราขึ้นแล้วก็กลับเลย
อ๋อ ก็คือเลี้ยวซ้ายข้างหน้านี่แหละ
วันนั้นเราลงตรงนี้ไงลูกที่ไปโรงแรม King Power Pullman อะไร
เลี้ยวซ้ายนี่ อ๋อ สน.บางรัก โรงพยาบาลเลิศสิน นี่ไงโรงพยาบาลเลิศสิน แล้วก็นี่แยกบางรัก อ๋อ เจริญกรุงเลี้ยวซ้ายสิ เลี้ยวซ้ายผ่านตลอด
ใช่ผ่านตลอด แล้วเราก็
สายหนึ่งโอ้โห สายหนึ่งที่คิดถึงถนนตกท่าเตียนจ้า ถนนสีลม สายหนึ่งเป็นสายที่รถเยอะมากนะตอนเด็กๆอ่ะ
ใช่ถนนขี่ยนต์เหรอ
โรงแรม โรงแรมบอกว่ามีป้ายสองฝั่งเลย
นี่ไงโรงแรมแชงกรีล่า เดี๋ยวนี้เลยปะ
ใช่
นี่ มันเลี้ยวได้ใช่ไหม
ได้เลยได้ไหน
เจอแท็กซี่ลอนดอน
มันก็คือที่ยนบอล
เราไม่รู้ไงในเมืองว่าตรงไหนเป็น one way two way อะไรอย่างเงี้ย ก็เห็นป้ายโรงแรมก็แบบ
มีวัดอะไรด้วยวัดสวนพลู
วัดอะไรนะ
สวนพลู
อ๋อ ซอยสวนพลูไง วัดสวนพลู นี่โรงแรมแชงกรีล่าถึงแล้วจ้า โหเพิ่งเคยเข้ามานะเนี่ย อ่ะขึ้นไปเลยเช็คอินเฮ้ย
เช็คอินครับ เช็คอินครับ
ไป
แล้วเราจะทุ่งไหนไง
โอ้เห็นไหมเขาทุกคนเขามาเช็คอินตั้งแต่เช้าเลยเขาเดินลงไปเที่ยวกันเนี่ย ถึงโรงแรมแล้วนะคะ แต่ว่าต้องรอพ่อคีดเช็คอินนะ ต้องใช้บัตรประชาชนพ่อคีด พ่อคีดก็คือเอารถขึ้นไปจอดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะลงมาที่ล็อบบี้ เขาดีมากเลยอะเขาแบบมีสายพานสแกนสิ่งของทุกอย่างนะคะ
มันมีสระน้ำไหม
เหมือนใน อะไรนะ สนามบินเลยทุกคน แล้วแบบเข้ามาก็หอมมากเลยนะคะ ตอนนี้มาถึงประมาณ 11:10 น.นะ คนก็ยังไม่ค่อยมี โอเคมากเลยอะ นี่ให้ดูนะคะ นี่เป็นล็อบบี้เนาะ นี่ หอมมาก เป็นโรงแรมเก่าแก่แต่แบบ ใหม่มากสะอาดมากค่ะ ดูเด็ก เด็กอยากรู้อยากเห็นเดินไปทั่ว เดินไปดูอะไรมา
ไปดูลิฟต์มา
ลิฟต์อะไรครับ อะไรนะ
บัตรประชาชน
ทุกคนเช็คอินนานมาก ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ ผ่านไปจะแบบ15 นาที 20 นาทีแล้วค่ะ ปวดฉี่มากเลย แล้วก็แบบยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
ชีแต่ต้องปวดฉี่
ปวดไหมครับ
ปวด
หรอสงสัยเราต้องหาห้องน้ำแถวๆล็อบบี้ก่อนเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวทุ่มประจำแฟนเลยได้ไหม
ก็เนี่ยยังไม่เสร็จเลยอ่ะ งงมากข้อมูลเยอะมาก อีกคนนึงเขามาถึงอ่ะ เขาได้เข้าแล้วอ่ะ
ทำไม
มีบันไดเลื่อน เดี๋ยวจะลงไปที่ริมแม่น้ำนะคะ
เดี๋ยว
ให้เห็นรถไฟฟ้าด้วย น้องคิดเห็นไหม สรุปก็ในนี้เขากำลังทำรถต้นคริสต์มาสเลยเห็นไหม
ทำไมน้ำท่วมล่ะ
กำลังทำต้นคริสต์มาสเลย
เปิดแล้ว เปิดอันนึง
แสดงว่ามีคนขึ้นน่ะสิ
ไหน
ที่กำลังทำต้นคริสต์มาส สวยเนาะ สรุปก็คือที่ช้าๆ เพราะว่าห้องไม่เสร็จนะคะ แล้วก็เขาน้อง front เขาบอกว่าเขาจะอัปเกรดให้นะคะ เป็นห้องที่ใหญ่กว่ามีห้องนั่งเล่นอะไรเงี้ย แต่ว่ามันจะเห็นวิวแม่น้ำได้ไม่เต็มที่เหมือนห้องเก่า ห้องเก่าเนี่ยยังไม่เสร็จ รอประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ถึงจะเสร็จก็เลยแบบ โอ้ my god <laughs> ก็ช้าเลยกำลังคิดอยู่ว่าแล้วถ้าเรามาถึง 8 โมง เพราะว่าจริงๆแล้วตามแพ็กเกจเราอะก็คือเช็คอินได้ 8 โมงอะนะคะ ก็มันยังไม่เสร็จอะเนาะ ก็ไม่เป็นไร ก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะไปกินอาหารจีนนะคะ บุฟเฟ่อาหารจีนที่จองไว้ก่อนเนาะ ตอนแรกว่าจะเดินเล่นรอบๆโรงแรมก่อน แต่ว่าหิวแล้ว <laughs> รอเช็คอินจนหิวเลยนะคะ ก็เดี๋ยว ไปกินข้าวกันก่อนดีกว่าเนาะ ห้องอาหารจีน เขาบอกว่าอยู่ที่ชั้น3นะคะ เดี๋ยวขึ้นไปดูกัน นี่ไง ขึ้นบันไดมาก็เจอเลย ชั้น 3
พ่อนึกว่ามันมี ถ่ายรูปไหม
แชงพาเลส
พระชัย สามท่านนะคะโต๊ะ 16เชิญเลยค่ะ
ใช่
เลยค่ะ
หนู
ใช่ครับ
ต้องจองนะคะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์คนเยอะมาก บาย ว้าว โต๊ะใหญ่
เด็กรอไว้ด้วย
นู่นของอ๋อ ไม่น่าจะต้องใช้โต๊ะ <laughs> พอดีสูง ขอบคุณค่ะ แต่ใช้จานเนาะ
ใช่เป็นชุดเด็กได้นะคะ
ค่ะ ขอบคุณครับยังครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นั่งเลยครับ ว้าว เป็นรูปอะไรครับ
ทำไมเอาเตไม่ให้
อ่าเราจองไงลูก
อะไรนะ คิดถามว่าทำไมไม่มี welcome drink ล่ะ
ก็ไม่มี
มีป่ะ
ไม่มี
ได้ถามป่ะ
ใน list ก็ไม่มี ไม่ได้ถามแต่ว่าใน
เหรอ
อันนี้เมนูนะคะสามารถเลือกได้เลยนะคะ
list ที่ ครับ
ก็นะ จะมีเป็นใบอย่างนี้มาให้นะคะ แชงพาเลสนะคะ อันนี้เป็น all you can eat นะ คนละ 888 บาทเน็ตแล้วนะคะ ก็จะรวมชาคาโมไมล์เก๊กฮวยนะคะ อันนี้ชาจัสมินมะลินะ แล้วก็เป็นนี่แหละ เป็นชาเย็นชาร้อน แล้วก็น้ำเปล่าเมื่อกี้ <laughs> โดนชาร์จนะจ๊ะ <laughs> ชาน้ำเปล่าชาร์จนะคะ ตอนแรกเราไม่รู้แต่เราถามแล้วนะ
ทำไมต้องทานน้ำเปล่าชา
ต้องเขาชาร์จเพิ่มไงลูก เพราะว่าเขาฟรีแต่พวกน้ำชาไง
ทำไม
แต่แม่ได้ยินผิดไปไง
แม่ทำไมต้องชาเพราะทำไมไม่ได้ผิดปะ
อันนี้ก็คือ จะเอาเท่าไหร่ก็คือเขียนลงในนี้นะคะ ว่าเอาเท่าไหร่ขนมจีบฮะเก๋าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้มีโจ๊ก แล้วก็อันนี้หมูกรอบนะคะ
ทำไม่พอก็
หมูกรอบสั่งไป 2 เลยนะ
แล้วต่อฉันจ้ะ
แล้วก็มีพวกแบบของทอดเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นอะไร แตงกวาเย็น
แต่ว่ายังไม่ได้สั่ง
อ๋อเหรอ ไม่อร่อยเหรอ
<laughs> ก็
อ้าว
นึกไม่ออกก็เลยไม่สั่ง
แล้วยำแมงกะพรุนไม่กินเหรอ
สั่ง
อ๋อ ก็คือสั่งหมดอย่างละ1มาลองก่อน แล้วก็อาหารจานหลักจะเป็นข้าวผัดหยางโจว
เมื่อเลยวิ่ง
กับบะหมี่ผัดซีอิ๊ว จำได้เลยว่าข้าวผัดหยางโจวอ่ะ ไปกินที่ฮ่องกงตอนนั้นสั่งกับเอ๋อะ อร่อยมาก แต่ก็แพงมากเช่นกัน โห ไม่ได้กินติ่มซำนานมาก ที่เป็นบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเป็นยังไง ก็เดี๋ยวรออาหารแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ก็คือต้องจองกันมาทุกคนนะคะ
จองเราจะได้จานเด็กด้วยเดี๋ยวอย่าเพิ่งกินน้ำเยอะ
เนี่ยเขาก็จะเตรียมมาไว้ให้นะคะ อ๋อ อันนี้เผือกทอดแน่นอน
น่าจะใช่
อันนี้ อะไรพ่อ
ต้องดูรูป อันนี้ของทอดป่ะหรือ
ของทอด
ของนึ่ง
ของทอด ของทอด
ทอด
อันนี้ซุปปูน่ะนั่งก่อนลูก เดี๋ยวแตะตกนะ อันนั้นขนมผักกาด อันนี้เราจะรู้ไง <laughs> อันนี้ซุปปู
ฮักเก๋าทอดครีมวาซาบิ
อ๋อฮะเก๋าทอดครีมวาซาบิ งั้นเอาเผือกทอดมาใกล้ๆคิด
โต๊ะแขง 160
ฮะ
โต๊ะแขง160
ขอบคุณค่ะ อันนั้นอะไร เยื่อไผ่เนาะ
ซุป
วันนี้เหมือนหม่าล่าเลยอะ
เห็ดสมุนไพรเก๋ากี้
อันไหน
อันนี้ซุปเสฉวนทะเล
สมุนไพรเก๋ากี้ อันนี้ อ๋อ อันนั้นเสฉวนทะเล
ข้าวโพดเนื้อปู
อันนี้ข้าวโพดเนื้อปู อ่ะคิดกินนะนี่ กินซุปข้าวโพดเนื้อปู
ไม่เอา
อู้ น่ากิน น่ากินมาก
ไม่กิน
กิน เอาอะไรเผือกทอดเหรอ เขามีอะไรเขามีส้อมให้ใช่ไหม
ให้แม่ถ่ายรูปก่อนป่ะ
เดี๋ยวก็
น่าจะทำมาแค่หนึ่ง ประจำได้ว่ามี4ชิ้น
อันนี้หมูกรอบ ยำแมงกะพรุน แล้วก็หมูแดงรวมกันมาเลย โหตอนนี้คือแบบมาเต็มโต๊ะมากๆทุกคน
ไม่ร้อนจิ ไม่ร้อนไม่ร้อน มัน
เต็มโต๊ะมาก
โอเคครับอุ่นก็อุ่นครับ
อุ่น
โอ
อุ่นก็อุ่น
้ เอาหยิบมาเลย หนูจะกินปะล่ะ โอเคอ่ะ นั่ง นั่ง
ไม่เห็นร้อนเลย
อ่ะ ไม่เห็นร้อนเลย <laughs> เยอะมากๆ อันนี้น่ากิน ฮะเก๋าขนมจีบ อันนี้เป็นจีบปูกับอะไรอ่ะ จีบปูกับอะไรเนี้ย
หน้าตาเป็นยังไง
อันนี้ไม่รู้ อันนี้รู้
ขนมจีบผักโขมชีส
เป็นไง อ๋อ ผักโขมชีส เป็นไงหนู
อันนี้ทาร์ตไข่นะคะ
คิดนั่งดีๆ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ ทาร์ตไข่ เต็มไปหมดแล้วตอนนี้นะจ๊ะ อันนี้อะไรนะที่บอกอะ
หามตุ้ยเกาะ อย่าถามว่าคืออะไร
หารอะไรก็อย่างก็ไม่รู้ มาดูของคีดดีกว่า อันเนี้ยเผือกทอดน่ากินมากเลยอ่ะ มันมีแบบ ไส้กุ้งเนาะ กินได้เลย ทีนี้ขนมผักกาดนี่ก็อร่อย
ไม่เลย
มันมีผักด้วย หนูต้องกิน อ่ะ ก่อนเร็ว เดี๋ยวมีบะหมี่กับข้าวอีกนะลูก ร้อนยัง ร้อนยัง ร้อนยังครับ <laughs> กินผักก่อนเร็ว อยากเป็นขนปุยเหรอ อ่ะ อันนี้ ข้าวห่อใบบัวเนาะ อันนี้รู้อยู่แล้ว อันนี้เป็นอะไรนะ หมูห่อสับสาหร่ายปะ ฮะ อันนี้ซี่โครงหมูเต้าซี่
ซี่โครงหมูทอดซี่กับตีนไก่
อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ
อันนี้อันไหนซี่โครงอันนี้ซี่โครงอันนี้ขาไก่มั้ง
อันนี้ซี่โครง อันนั้นอะไร ขาไก่เหรอ
แล้วก็
เดี๋ยวมากินกันเลยดีกว่าทุกคน มาเริ่มอะไรที่ มาเริ่มอะไรที่ มาเริ่มที่หมูกรอบนะจ๊ะ นี่ น่ากินมากเลยอ่ะ กรอบอร่อย
มีน้ำจิ้มรวมอีก
เอามาเนี่ย คิดเอาหมูแดงมาลูก เฮ้ย หก หมูแดง หมูแดงอร่อย โจ๊กก็มา
โอ้โหยำใหญ่นึกว่าถ้วยเล็ก
ให้พ่อกินเลย
ไม่พ่อกะจะกินแหละแต่ไม่คิดว่าจะ
พ่อสั่งโจ๊ก
ต่อยลูก อ่ะ
กรอบๆเนี่ยอันนี้อร่อย
ให้ ปลาท่องโก ท่องโก
โอ้ยไม่น่าให้กินมีแต่กรอบๆอันนี้ อ่ะกุ้งกรอบๆอยู่นี่นะกินได้เลยใช้ส้อมจิ้มได้เลย อันนี้เผือกทอดชีสเนี่ยแหละ เมื่อกี้นี้กินเลย
อันนี้ไว้จิ้มหมูกรอบ
โอ้ย เยอะ <laughs> เอายำแมงกะพรุนเนาะ คน ยำแมงกะพรุน จืดไปนิดนึง อันนี้โจ๊กพ่อใช่ไหม
อืม
เป็นไง
อร่อยดีเนื้อ
โจ๊กอะไรโจ๊กไข่เยี่ยวม้าเหรอ
เนื้อไข่เยี่ยวม้า
ทุกคนมาชิมซุปเยื่อ
อยากกินปลาทั้งโจ
ไม่เอาแม่บอกแล้วว่าแม่ไม่อยากให้กินอันนี้ซุปเสฉวนใช่ไหม
ใช่ จะเป็นเผ็ด
กินแล้วนะ จืดไปหน่อยหนึ่ง ต้องปรุงเพิ่ม ลองห่านอะไรของพ่อไม่รู้อะ
อ่านซื่อก๊ก เขาบอกว่าเป็น
คือเป็น
Deep Fried Meat Turnover ไม่รู้คืออะไร อะไรชีสฟองเต้าหู้
เต้าหู้แน่เลยเนี่ย
เต้าหู้สาหร่ายเนื้อปู
อ๋อ <laughs> น้องยังต้องอ่านโพยเลยอะน้องก็จำไม่ได้
อืม
เต้าหู้สาหร่ายอุ้ยน่ากิน กินเลยแล้วกัน เทิร์นก่อน
หรือจะเอาน้ำบอกพ่อนะ
เป็นเต้าหู้จีน ต้องจิ้ม นิโช เสี่ยวหลงเป่า อืมเดี๋ยวลองเปล่า อืม หมูกรอบจิ้มซอสหน่อย
อ่าขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ <chuckles> อืม ตีนเป็ดปะ แล้วข้าวเก่าทอดวาซาบิไส้กุ้ง อืม
นี่กินแล้วลูก อ๋อสระว่ายน้ำ4 โมงมีกิจกรรม
อืมนี่ของหนูอยู่นี่ อืม ครีมไง อืม อร่อยนะ มาชิมซุปปู อืม ก็จืดๆฟองเต้าหู้ห่ออะไรไม่รู้อ่ะ อืม น้ำจิ้มจิโช
หาไก่ชัดที่เธอ
ขาไก่ซอส XO
อยากกินขาไก่
โอ้โห ดูดิ
จะกินขาไก่
ยังเปื่อยเลยอ่ะ
กินขาไก่
เราชิมก๋วยเตี๋ยวหลอดแล้วนะ
ไอติม น้ำแหละ
เอาเลย
โอเค
อืม เปื่อยมาก อืม ข้าวผัดหยางโจว ถ้วยน่ารักดีโอเคมาก เป็นไง
อืม
<chuckles> ซุป
ก็ ตัดเลี่ยนดิ
อืมว่าเรามันเลี่ยนไปหน่อย เอาก๋วยเตี๋ยวหลอดดีกว่าเอาก๋วยเตี๋ยวหลอดดีกว่า
เอาแบบไหน
อันนี้หมดแล้ว อ่ะยกจานมาไม่รู้อ่ะอันนั้นคืออะไรอ่ะ
มันมีสามอย่าง
อันนี้น่าจะเป็นกุ้ง น่าจะกุ้ง
มี หมู
อันนี้คืออะไรผัดซีอิ๊ว
ฮกเกี้ยน
ฮกเกี้ยน อันนี้ไม่เหมือนในรูป <laughs> อ่ะเด็กไปของหวานละมะม่วงพุดดิ้ง เมื่อกี้กินทาร์ตไข่หมดไปแล้วใช่ไหมครับ อ่ะ มะม่วงพุดดิ้งเร็ว ไหนชิมสิอร่อยไหม
ไม่เจอ
น้ำจะหมดแล้วเติม ดูเขาแล่เป็ดปักกิ่งกันทุกคนเป็ดตัวใหญ่มาก อันนี้เป็น à la carte นะคะตัวละ 2,000 ดูดิ มีต้องแบบคมมากเพราะว่าในแร่ให้ต้องเหลือแต่หนังกรอบๆอ่ะ ตอนนี้เริ่มหนาวแล้วนะคะสั่งเก๊กฮวยร้อนมากินดีกว่าเนาะแล้วก็ตอนนี้โอ้ยอืดมากจ้า พ่อคีก็จัดการจนเกือบหมด <laughs> ดูพ่อคีดิ เฮ้ย โอ้นี่สาคูแคนตาลูป มันไม่ได้มาเป็นลูกๆแบบในภาพนะมันเป็นเขาเป็นชิ้นๆนะคะ จริงๆมันเป็นสีส้มนะทุกคนแต่ว่าในภาพมันเป็นเหลืองเฉยเลยของจริงเป็นสีส้ม แล้วก็อันนี้บัวลอยน้ำขิงของพ่อคิด